สวัสดีค่ะและนี่นะคะชิริยานะคะ แล้วก็อยู่ที่ทุ่งนานะคะ วันนี้นะคะเราจะมาถอนกล้าเพื่อที่จะเอากล้าไปดำนา แต่ชิริยาจะไม่ถอนกล้านะคะ ชิริยาจะไปดำนาอย่างเดียวนะคะ สภาพหลังจากที่กลับมาจากเกาะช้างก็จะดำทมิฬเช่นนี้นะคะ และนี่นะคะคือแม่ๆแล้วก็ญาติๆในการ กล้านะคะ อันนี้พ่อค่ะ เสียหายหน่อยค่ะ <laughs> ดูวิธีการถอนนะคะโอ้จับกล้าแล้วก็จะทำอย่างนี้นะ แล้วก็จะตี โชะโชะอย่างนี้นะคะ ให้ดินมันออกนะคะ พอเรารู้สึกว่ามันได้ ประมาณกำหนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะไปวางไว้ที่ตรงเก้าอี้ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ไม้ไผ่ ที่พ่อได้เหลาไว้นะคะ บางๆนะคะ บางๆใกล้ๆนะคะใกล้ๆแล้วก็จะกัดก่อ หักคอกล้านะคะ แล้วก็พัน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 เราก็จะ ทำแบบนี้ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาตัดตรงกล้า
หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งโคลน
หนึ่งโพลนมาโพลนนะคะเขาเรียกภาษาเขมรเขาเรียกว่ามาโพลนก็คือหนึ่งโพลนนะคะ ก็เหมือนแบบเป็นแพ็คอะ แต่เขาก็จะเอาทั้งหมดสี่สิบ สี่สิบกรัมนะคะสี่สิบกรัม นี่คือวิถีชีวิตของ ชาวดำนานะคะ อันนี้ดำเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ดำเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ดำเสร็จแล้วนะคะ เราจะต้องไปดำด้านหน้าทางนู้นนะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ ตรงข้ามทางนู้นค่ะ ในเรานะคะก็จะมีควายนะคะ แต่ก่อนนะคะมีควายอยู่ห้าตัวตอนนี้มีอยู่สามตัวแล้วค่ะ เพราะว่าพี่ชายไปแล้วนะคะสองตัว สวัสดีค่ะ ค่ะคนนั้นแม่นะคะอ่ะคุณแม่เซฮายนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> คุณแม่ตอนนี้นี่รูปร่างบางเล็กเพรียวนี่คะแต่ลูกนี่ตัวใหญ่มากนะคะ อายุเท่าไหร่แล้วคะ
หกหกสาม
หกสิบสามนะคะ คุณแม่ชิริยาหกสิบสามนะคะ ตัวเล็กตัวบางร่างเล็กนะคะ ดูคุณป้าค่ะ คุณป้าเซฮายนะคะ คุณป้านี่อายุเท่าไหร่แล้วคะ
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้านั่นนะคะ นี่ คนนี้คือเป็นพี่สาวคนโตของแม่นะคะ อายุเจ็ดสิบห้านะคะ ค่ะคนนี้นะคะ ดูค่ะ ถอนกล้านะคะทำไมไม่มัดคะ ยังยังไม่มัดนะคะ ถอนเฉยๆค่ะ นี่ค่ะ คนนี้นะคะ คนที่สองนะคะ อายุเท่าไหร่แล้วคะ
เจ็ดสองค่ะ
เจ็ดสิบสองนะคะ อายุเจ็ดสิบสองนะคะเจ็ดสิบสามอ่า
โอ้ยเจ็ดสาม
ลืมอายุนะคะ
เจ็ดสามยี่แปดวัน
เจ็ดสิบสามยี่สิบแปดวันโอ้ยนับวันด้วยนะคะโอ้โห ดูเทคนิคนะคะโอ้โห อันนี้มือหนึ่งของบ้านกระทมซิตี้นะคะในการถอนนะคะ เป็นมือหนึ่งใช่ไหมคะ โอ้โห ถอนไวมากเลยนะคะ ตอนนี้เราถอนกล้ากันก่อนนะคะ
ตอนถอนกล้าไว้ก่อนจะไปมัดไว้
เออ มัดไว้
แล้วก็ ไปดำอีก
จ้าสไดโอม จองไว้ หนึ่งโพลนเราจะมีกี่อันนะคะหนึ่งโพลน หนึ่งโพลนเราจะมียี่สิบมัดภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะโพลนนะคะ
โลเนี่ยยังไม่รู้เลยหนูยังไม่รู้เลยหนู
มันเหมือนเป็นแพ็คไหม
ครับ
เหมือนกับแพ็ค
ยี่สิบคู่
ยี่สิบคู่
เป็นโพลนหนึ่ง
ยี่สิบคู่เป็นโพลนหนึ่งนะคู่ก็โพลนหนึ่งหนึ่งโพลนจะมีอยู่ สี่สิบมัดนะคะมีอยู่สี่สิบมัด นี่นะคะคือวิธีการที่จะเราจะต้องตัดยอดของ ใบข้าวนะคะ ตัดยอดกล้านะคะเพื่อที่จะเอาไป ปักดำอีกทีหนึ่งมันก็จะงอกออกมาตรงนี้นะคะแล้วก็ ใช่
อันนี้มะลิร้อยห้านะ
อันนี้คือมะลิร้อยห้านะคะเป็นพันธุ์
มะลิ ธรรมชาติ เกษตรอินทรีย์
เป็นเกษตรอินทรีย์นะคะธรรมชาตินะคะ
ไม่ได้ใส่ปุ๋ย
ไม่มีสารเคมีนะคะมีแต่ปุ๋ยขี้ควายนี่แหละค่ะปุ๋ยขี้ควายนะคะ
อันนี้ปลอดสาร
ปลอดสารพิษนะคะ นี่คือควายที่ โหดมาก เพราะว่าชิริยาไปใกล้ไม่ได้นะคะ ง่าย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  <laughs> ตอนนี้มีอยู่สามตัวนะคะ แต่ก่อนนะคะเราเลี้ยงควายเพื่อที่จะเป็นตัวไถแต่ตอนนี้นะคะเรามีเทคโนโลยีเข้ามาทำให้ควายนี้ก็เป็นก็ยังเป็นที่รักษาดูแลเป็นเหมือนเป็นสัตว์อนุรักษ์เนาะ พูดถูกไหมเอ่ยก็ไม่แน่ใจนะคะแต่ที่สุรินทร์เนี่ย แถวบ้านแถวบ้านกิ๊กนะคะก็ยังยังมีควายยังมีวัวอยู่นะคะ เราช่วยกันถอนกล้าก่อนนะคะเดี๋ยวชิริยาจะลองไปถอนดูนะคะหลังจากที่ไม่ได้ถอนมาเคยถอนสมัยยังเป็นเด็กน้อยนะคะตอนนี้โตแล้ว ไหนให้ถอนตรงไหนตรงนี้เหรอ
เออตรงไหนก็ได้
มองเห็นหนูไหม
เห็นเห็น
เนี่ยแค่จับจับจับอย่างนี้
อ๋อหนูหนูเคยถอน
ต้นทีละต้นสิ ทำไมเอง
นี่ไงจับทีละสองต้นเนี่ย อ่าลากไป
ถ้าเราไม่ถนัดเราก็ทิ้งไว้ก่อนแล้วก็
โอ้ยตรงนี้ถอนง่ายนะคะมันมีน้ำ
อ่า อืม ต้นมันถี่แล้วเออต้นมันเล็กเราก็พอถอนได้
ไม่ต้องไม่ต้องตีก็ได้แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออไม่ต้องตี
นี่ให้มันจับ นี่ นี่เออ
อืม
เอออย่างสั้นเลย
คือตะบงกี่คล่องแคล่วกี่ว่องไว
ว่องไวอันนี้มือสมัครเล่น
อู้อันนี้ อันนี้มือหนึ่งเนาะ
อันนี้มือหนึ่งนะคะมือหนึ่งนะคะมือหนึ่ง
อ้ามือหนึ่งเนาะ
หนูมือสมัครเล่นนะ
ห้าสิบกว่าปีแล้วห้าสิบสองห้าสิบสามแล้ว
ใช่
อ่านี่นี่
หนูเพิ่งอยากหนูเพิ่งแต่หัดเดินเอง
อ่า
นี่นะคะหนึ่งกรัม เราจะมากัดกอ เราจะมามัดกันนะคะตามมาค่ะคุณแม่มาค่ะ เดินมาเลยค่ะ
อ่ะ
มาจะ หนูจะ
เอาให้แกตายไม่ให้ให้เจ็บเลย
อี บ้าเอาจะ
เอาตอกด้วยอันนั้นเขาเรียกว่าตอก
กันเลย
ไม้ไผ่
อ่าตัวนี้คือไม้ไผ่ที่เรามามัดนะคะ
เขาเรียกว่าตอก
กัดกอยไงนะ ไอ้ตลอดอ่ะ มาดิเอาลองใหม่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  กว่าเราจะได้ข้าวมาแต่ละอย่างนะคะ ได้อยู่นี่ได้แล้วได้แล้ว <laughs> ต้องตัดมาดูเทคนิคการตัดนะคะมองเห็นไหมคะคุณผู้หญิงคะมาตรงนั้นค่ะ
เออตรงนี้
ตรงนี้ได้นะคะ กัดสูงไหม นี่บอก นี่บอก
เออนั่นแหละเดี๋ยวมันบาดมือเด้อ
มันมาแล้ว อ่า นี่นะคะสำเร็จแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือการดำนานะคะเดี๋ยวช่วงบ่ายเราจะไปดำนากันค่ะไปเลย